ครับสวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 CHANNEL นะครับ มาดูบ้านหลังใหญ่ๆ สวยๆนะครับ บนเนื้อที่ 130 ตารางวาครับ 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ อยู่ในโครงการศิวาลัย วิลเลจ 4 นะครับ บนถนนบ่อสร้างนะครับ เลยแยกสันป่าคานะครับ โครงการนี้ถนนภายในหมู่บ้าน 4 เลนนะครับ มีต้นปาล์มอยู่ตรงเกาะกลางถนนบรรยากาศร่มรื่นสวยงามมากนะครับ มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆ แล้วก็มีความสะอาดสะอ้านดีมากนะครับ ทางเข้าก็สะดวกสบายนะครับ ออกจากโครงการก็เป็นถนน4เลนของบ่อสร้าง ไม่ว่าท่านจะเดินทางในสนามบินแห่งที่ 1 หรือสนามบินที่กำลังจะสร้างแห่งที่ 2 ที่สันกำแพงก็สะดวกนะครับไม่ไกล แล้วอยู่ใกล้ธนาคารในบ่อสร้าง 3-4 ธนาคารด้วยกันนะครับ ก็ติดตามชมได้ครับ
ตลาดสดเจริญเจริญนะครับ นี่คือแยกสันกลางแล้วครับ ติดไฟแดงเนี่ยนะครับ แยกสันกลางครับ ถนน1014นะครับ ไปบ่อสร้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านมือสองนะครับ สี่เลนครับ ข้างหน้าก็ไปบ่อสร้าง ไปดอยสะเก็ดถนนเลี่ยงเมืองนะครับ โซนนี้ก็เป็นบ้านจัดสรรก็จะน่าอยู่นะครับ มันเข้าออกสะดวกนะครับ มันมีถนนสี่เลนนะครับ นี่มาดูโครงการนี้ครับ ศิวาลัย 4นะครับ ศิวาลัยวิลเลจ 4เข้าออกนะครับ ตรงนี้ ดูนะครับ จะมีบ้านมือสองไหมนะครับ ทางเข้าออกนะครับ ดูบ้านดูโครงการนะครับท่านผู้ชม ดูอลังการ ดีการ์ดแลกบัตรนะครับ ผมคงต้องแลกบัตรนะครับ ครับก็ถือว่าน่าอยู่นะครับ มีต้นปาล์มก็สวยงามทีเดียวนะครับ แล้วก็ออกจากโครงการก็สี่เลนเลยครับ ถนนสี่เลน สะดวกครับ เดี๋ยวดูบ้านนะครับมีต้นปาล์มมีเกาะกลางถนน มีต้นปาล์มสวยงามทีเดียวนะครับ ก็โอโถงนะครับ โล่งๆ สบายเจอแล้วครับ มีประกาศขายบ้านตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือศิวาลัยวิลเลจ 4นะครับ ก็โอโถงกว้างขวางนะครับท่านผู้ชม อยู่ตรงวงเวียนนี้นะครับมีบ้านหลังหนึ่งจะประกาศขายนะครับ นี่แค่ต้นปาล์มนี่ก็สวยมากแล้ว หลังนี้นะครับดูเหมือนเจ้าของยังอยู่ครับ130 ตารางวา 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำกว้างขวางมาก ดูเจ้าของยังอยู่นะครับ
ราคา 8,650,000 บาท
หลังนี้ครับดูสภาพแวดล้อมครับท่านผู้ชม สภาพแวดล้อมถนนต้นปาล์ม นะครับ หลังนี้นะครับ ฟรีโอนนะครับพร้อมที่ดิน เฟอร์นิเจอร์นะครับซ่อมแซม130 ตารางวา 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ ดูสภาพแวดล้อมน่าอยู่นะครับ อยู่กลางวงเวียนตรงนี้เลยนะครับอยู่ใกล้โครงการออกไปก็ถนน4 เลน นะครับ1014นะครับเป็นถนนที่จะไป บ่อสร้างนะครับแล้วก็ไปแยกสันกลางนะครับท่านผู้ชม ศิวาลัยวิลเลจ 4นะครับท่านผู้ชม นี่คือเกาะกลางถนนนะครับ บ้านหลังนี้นะครับที่จะขายนะครับ หลังนี้นะครับขาย
ราคา 8,650,000 บาท
ครับ130 ตารางวานะครับ ครับ สภาพแวดล้อมก็สวยงามนะครับบ้านหลังนี้นะครับ โดยเฉพาะถ้ามองมุม ที่มีต้นปาล์มอย่างนี้ด้วยนะครับ มุมนี้นะครับสวยงามมากนะครับ ดูสภาพแวดล้อมข้างๆนะครับ เข้าออกก็สะดวกนะครับ หลังนี้นะครับ130 ตารางวา
ใกล้บ้านหลังนี้ตรงวงเวียนนะครับ จะมีสนามเด็กเล่นนอกจากถนนใจกลางหมู่บ้านจะเป็นถนน4 เลน ประกอบไปด้วยต้นปาล์มนะครับก็จะมีสวนนะครับมีสนามเด็กเล่นออกกำลังกายเดินเล่น ตรงนี้นะครับก็สะอาดร่มรื่นสวยงามทีเดียวนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมลิขสิทธิ์108 CHANNEL หากชอบและใช่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ